ครับสวัสดีครับ เออได้ยินในข่าวของประสงค์เกี่ยวกับเรื่องสตรีเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องสตางค์เนี่ยเนาะครับเกิดขึ้น มากมายนะครับ ที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้ได้มากๆในเนื่องจากว่าช่วงก่อนๆเนี่ย เพิ่นมีกำหนดการในเจ้าอาวาสเป็นผู้บริหารจัดการ แบบ คล้ายๆว่าผู้เดียวก็ว่าได้นะครับวัดหนึ่งนี่บริหารจัดการผู้เดียว ได้เงินมาส่วนหนึ่งกับ ทำประโยชน์แน่ นอกนั้นก็เป็นผลประโยชน์ตัวเองนะครับ สิ่งที่มันจะทำให้มันเกิดความ บริสุทธิ์ยุติธรรม บ่สามารถใส่วิธีการอื่นได้เลยนะครับ ถ้าถ้ามองไปที่สำนักพุทธแห่งชาติอดีตผอ.สำนักพุทธแห่งชาติบางท่านเนี่ยที่ไปโดนจับอยู่ที่สหรัฐอเมริกา กะย้อนว่าโกงเงินวัดไปนั่นนะ เนื่องจากว่ามันบ่เกิดความโปร่งใส ถ้าวัดเกิดความโปร่งใส เจ้าอาวาสมีหน้าที่ในการบริหารจัดการสร้างให้มันเกิดความโปร่งใส ไผบริหารก็ได้นะครับวัดบริหารก็ได้ แต่ถ้าพยายามปกปิดหมกเม็ด ไล่รับไล่จ่ายทำหน้าที่ใส่อำนาจหน้าที่ของตัวเองไปเพื่อทุจริตคอร์รัปชันน่ะ แล้วก็ชาวบ้านก็รู้สึกว่าปล่อยไป หลงไปจักหน่อยกับ หมดไปแล้วลืมแล้ว เจ้าอาวาสบางรูปก็ได้อกได้ใจใส่อำนาจหน้าที่ของตัวเองไปทุจริต บางวัดนะครับ วัดเล็กๆอ่ะ มีรถคันสองคัน มีเงินเลี้ยนเต็มที่รถวัดนี่สิพังแหล่บ่พังแหล่อยู่ ก็บ่ได้เบิ่งนะครับ เพราะมันเกิดความบ่โปร่งใส ชาวบ้านบ่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง พระผู้ที่เขามาอยู่เนี่ยท่านว่ามีคุณภาพส่ำใดนะครับ เนื่องจากว่าคุณภาพ ในการบริหารจัดการน่ะ มันเกิดความบ่โปร่งใสอยู่องค์กรใดก็ตามนะครับ อดีตผอ.สำนักพุทธแห่งชาติที่ไปโดนจับอยู่สหรัฐอเมริกานี่ก็ปกปิดได้ยักยอกได้ก็ย้อนว่าเกิดความบ่โปร่งใสนั่นแหละ ถ้าแม้นงบประมาณเข้ามาอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษเนี่ย วัดนั่นได้เท่าไหร่วัดนั่นได้เท่าไหร่ ประกาศให้ประชาชนได้รู้ได้ทราบหรือมี ข้อบัญญัติหรือมีอะไรต่างๆวัดนั่นได้เท่านั้นวัดนี้ได้เท่านี้ มันสิท่อนได้จังไดครับ ก็เนื่องจากว่าปกปิดนั่นแหละ ความมืดมิดมืดบอดในด้านการบริหารจัดการที่ คล้ายๆว่ามันขาดความโปร่งใส วัดก็สามารถบริหารจัดการเงินของท่อ ชาวบ้านถวายไปแล้วก็แล้วไป บ่ได้ไปสนใจอย่างนะครับ ทำให้พระบางรูปเนี่ยเป็นเปรตอยู่ในวัด ทำให้ผอ.สำนักพุทธบางท่านเนี่ย เป็นเปรตอยู่ในสำนักงาน ซึ่งมันบ่น่าเกิดขึ้นเลยนะครับ ที่มันเกิดขึ้นได้ย้อนอีหยังครับย้อนความบ่โปร่งใสนั่นเอง ทุกหน่วยงานทุกองค์กร หน่วยงานของภาครัฐ ที่ถ้าเราบอกว่ามี ธรรมาภิบาลธรรมาภิบาลนะครับ ธรรมาภิบาลคือหยัง <laughs> ซึ่งมันมันมันยากนะครับแต่ถ้าเราแปลว่าความโปร่งใสนี่มันรู้สึกว่าธรรมาภิบาลนี่สิแปลว่าความโปร่งใสธรรมะก็คือธรรมะ ปาละคือ รักษา คือรักษาธรรม แต่พูดตามความตรงแต่ว่าเขาบอกว่าความโปร่งใส แต่จริงๆแหละแต่ความโปร่งใสแต่ถ้าเขาเขียนวัด หน่วยงานราชการทุกหน่วยงานต้องโปร่งใสเนี่ย มันสิอยากหยอกกันยาก เพราะมันเกิดความโปร่งใส ถ้ามันบ่เกิดความโปร่งใสมันก็สามารถยักยอกได้ง่าย แล้วก็แต่ละคนแต่ละท่านก็ลืมไป วิธีเดียวเท่านั้นเองที่ทำให้วัด และศาสนาของเฮาเดินไปในทางที่ถูกต้องก็คือความโปร่งใส และพระสงฆ์ของเจ้า เรียนรู้โลกมากขึ้น มีอย่างต่างๆกับองค์กรต่างๆกับเขามาดูแลองค์กรตัวเอง บูรณะซ่อมแซม เพื่อเป็นการรักษาศรัทธาของชาวพุทธให้คงอยู่ การที่บางรูปบางท่านเนี่ย ที่มีหน้าที่ในการบริหารจัดการ บ่ได้ทรงไว้ซึ่งความศรัทธาของชาวพุทธนั่นก็เป็นการทำลายศรัทธาของชาวบ้าน เมื่อทำลายศรัทธาของชาวบ้านมันจะเป็นจังไดครับ ผู้ใดเป็นผู้ทำลายศาสนา โตท่านเองในฐานะที่เป็นผู้บริหารจัดการ ในด้านคณะสงฆ์ต่างๆท่านต้องดูแลท่านต้องจัดการดำเนินการผอ.สำนักพุทธเห็นแล้วบางท่านนะครับผอ.สำนักพุทธแห่งชาติบางท่านเนี่ยที่ไป ถูกจับอยู่สหรัฐอเมริกานั่นก็บ่งบอกถึงว่าบุคคลผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในทางพุทธศาสนาเนี่ย จำเป็นจะต้องคัดสรร ต้องดูแลเป็นบุคคลผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรมสูง บ่แม่นเขามาเกาะบ่แม่นเขามาทำตัวเองเป็นเปรตในศาสนา เพราะว่ามันเห็นมาแล้ว พระต่างๆผู้ที่เข้ามาบวชอยู่ในศาสนานี่ก็ต้องดูแล ประคับประคองให้วัดมันเดินไปได้ ให้รักษาศรัทธาของชาวบ้านของประชาชนชาวพุทธให้มันเจริญยิ่งขึ้น บ่แม่นว่าข่าวกระแสต่างๆออกมาทำลายศรัทธาของชาวพุทธไปเรื่อยๆนั่นคือบอนทำลายศาสนา และมันทำลายในช่วงที่ท่านเป็นเจ้าคณะชั้นปกครองอยู่ หรือบางคนบางท่านผู้ที่อยู่ในแวดวงของสำนักพุทธอยู่ ท่านจะปล่อยให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้จังได ซอยกันดูแลนะครับวิธีเดียวเท่านั้นเองที่มันจะทำให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นก็คือความโปร่งใส วัดต่างๆผู้ที่เจอปัญหาต่างๆก็สึกไปเถอะครับ โลกนี้บ่ได้คับแคบเพราะปานนั้นนะครับท่านจะมาเป็นเหลือบจะไม่เป็นเปรตในวงการพระศาสนาเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นการทำลายศรัทธาชาวพุทธไป โดยที่ท่านเอง อาศัยความเห็นแก่ตัวหมกมุ่น อยู่แบบไร้ยางอายนะครับ